สวัสดีครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูโพสต์นะครับที่เราได้ทำการลบไปแล้วนะครับ และวิธีการกู้โพสต์ที่เราลบไปแล้วคืนมากันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันได้เลยนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้ามายังส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันได้เลยครับ ก็หน้าโปรไฟล์เราก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเอ่อจุดสามจุดนะครับ ด้านล่างชื่อของเรากันนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของการแก้ไขโปรไฟล์กันนะครับ ก็ทำการคลิกจุดสามจุดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของจุดสามจุดกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าคลัง กันได้เลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า คลังกันนะครับ ก็จะมีสองส่วนกันนะครับ ก็อันแรกก็จะเป็นในส่วนของคลังนะครับ อันที่สองก็จะเป็นในส่วนของ ถังขยะกันนะครับ ก็ถังขยะจะมีอยู่สองอันกันนะครับ แนะนำในส่วนของถังขยะนะครับ เราก็สามารถที่จะ กู้คืนกู้คืนได้นะครับ ก็ทำการคลิกกู้คืนกันได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกก็จะมี pop-up สอบถามเรามาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ทำการคลิกกู้คืนกันได้เลยนะครับ โอเค ในส่วนของถังขยะก็จะไม่มีแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไป เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าคลังกันนะครับ ก็ทำการคลิก ในส่วนของข้อความที่เราจะต้องการ กู้คืนกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำการคลิกกู้คืนกันได้เลยนะครับ ก็จะมี pop-up สอบถามเราขึ้นมานะครับ ก็ทำการคลิกกู้คืน ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็จะไม่มีไฟล์ที่ถูกเอ่อก็จะไม่มีโพสต์ที่ถูกลบอยู่ในหน้า คลังกับในหน้าถังขยะกันแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ โพสต์ของเราดีกว่าครับ ในส่วนของโพสต์ของเราก็ กลับเข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการดูโพสต์ที่ลบไปแล้วกับวิธีการกู้โพสต์นะครับที่ลบไปแล้ว จาก Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ